ค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ15 นาทีสุดท้ายนะคะดิฉันอาจารย์วรรธิดา สงขาวยังอยู่กับอาจารย์สุภัสสรศรีงามอาจารย์แอนนานะคะ ท่านเป็นอาจารย์ใน สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวของชาวราศีกรกฎและลัคนาราศีกรกฎนะคะก็ผ่านพ้นไปแล้วเมื่อกี้นะคะ3องค์แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาต่อกันที่ดาวพระเสาร์นะคะ
ค่ะ
ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะใช้เวลาโคจรก็ราศีละ2 ปีครึ่งนะคะ ก็เรียกว่าดาวพระเสาร์เนี่ยใช้เวลาโคจรนะคะช้า2 ปีครึ่งเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าดาวสนิเทพนะคะดาวนี้ ดาวพระเสาร์เนี่ยตอนนี้โคจรมาอยู่ที่ภพปุตตะนะคะ ปุตตะก็ตอนนี้จะมีผลหรือมีอิทธิพลอย่างไรนั้นเรามาฟังกันจากอาจารย์สุภัสสรศรีงามเชิญเลยค่ะอาจารย์คะ
ค่ะก็พระเสาร์นะคะเป็นดาวที่โคจรช้าที่สุดที่ว่ามองเห็นด้วยตาเปล่านะคะก็คือพระเสาร์นี่เองโคจร2 ปีครึ่งต่อ1ราศีนะคะหรือว่า30 เดือนนะคะเพราะฉะนั้นอิทธิพลของพระเสาร์เนี่ย ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์เราฟังชื่อแล้วก็น่ากลัวนะคะแต่คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่าพระเสาร์เนี่ยเรือนเขาอยู่ในภพที่7เรียกว่าปัตตนิปัตตนิอย่างที่อาจารย์วันได้ให้ความรู้นะคะในเรื่องของปัตตนิคือเพศตรงข้ามหุ้นส่วนคู่สัญญาคนรักคู่ครองการลงทุนร่วมหุ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัตตนิปุตตะปุตตะคือการยินดีการรื่นรมการดื่มการกินการสังสรรค์บุตรบริวารการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการเสี่ยงโชคนะคะการลงทุนนะคะ แต่ด้วยมาตรฐานที่อาจารย์วันให้ไปนะคะราวิภูมิทั้งโสลาปัญจแก่ลัคนาพุธเก้าเรารู้เลยว่าพระเสาร์เนี่ยนะคะ เป็น5ถือว่าเป็นพินทุบาทนะคะพินทุบาทตรงไหนเรียกว่าพินทุบาทปัตตนินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าพินทุบาทปัตตนิบอกแล้วพินทุบาทคือดวงร้าวดวงแตกดวงช้ำแต่ตอนนี้เกิดที่ไหนเกิดที่ภพปุตตะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มีคู่ครองคนที่มีความรักอยู่ก็ต้องดูแลเอาใจใส่สุขภาพอนามัยความรักของคุณให้ดีๆดูแลเรื่องคู่ครองให้ดีนะคะ หมั่นเข้าอกเข้าใจหรือใจเย็นนะคะพูดกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพอนามัยของพระเสาร์นะคะก็คือคู่ครองของคุณนั่นเองนะคะให้ดีนิดนึงนะคะเพราะคำว่า จุดที่มันไม่ดีตรงนี้หนึ่งโดยที่อารมณ์นะคะพระเสาร์เป็นวิตกจริตนะคะคุ้มเครียดคิดมากวิตกกังวลนอนไม่หลับนะคะย้ำคิดย้ำทำนะคะวิตกกังวล คิดไม่ตกสักทีตกลงกันไม่ได้สักทีคุยกันไม่รู้เรื่องสักทีหนึ่ง ก็ต้องอาศัยความใจเย็นและรอบคอบนะคะถ้าโมโหหรือว่ามีอารมณ์ต่อกันก็เดินหนีกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่2มีเรื่องของอะไรคะปุตตะปุตตะคือบุตรบริวารเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนราศีกรกฎจะมีปัญหาเรื่อง ลูกหลานบุตรบริวารลูกน้องคนใต้บังคับบัญชานำเรื่องเดือดร้อนมาให้มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอนามัยการเจ็บไข้ได้ป่วย นะคะการลงทุนร่วมหุ้นก็ยังไม่น่าที่จะเริ่มต้นตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับคนที่ ราศีกรกฎที่กำลังเริ่มมีความรักนะคะยังไม่ได้แต่งงานกำลังมีคู่ครองกำลังอยู่ในช่วงที่ศึกษาดูใจช่วงนี้ก็ยังต้องดูแลต้องดูใจคำว่าดูใจหรือดูในเรื่องของอุปนิสัยใจคอก็ยังต้องดูไปก่อนนะคะเพราะคำว่าดวงช้ำดวงร้าวเพราะฉะนั้นยังไม่ส่งผลให้ที่จะริเริ่มในเรื่องของตกลงในเรื่องของความรักตกลงในเรื่องของการลงทุนหุ้นส่วนคู่สัญญานะคะแต่ถ้าสำหรับคนที่คบหาดูใจมาหาแล้วหรือว่ากำลังจะเจอคนเข้ามา ถามว่าคบได้รู้จักได้ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าเราจะต้องมี ความนึกคิดหรือว่ามีเหตุมีผลพอนะคะช่วงนี้ถ้าคุณจะเจออะไรใหม่ๆนะคะมีเพศตรงข้ามเข้ามาหาคุณเพราะว่าปัตตนิปุตตะคุณเริ่มมีอะไรใหม่ๆแล้วมีแฟนใหม่มีความรักครั้งใหม่การเสี่ยงโชคการลงทุนการเริ่มหุ้นนะคะการดื่มการกินการสังสรรค์เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะได้สังคมสมาคมได้สังสรรค์กับใครคะ กับเด็กๆนะคะกับเด็กๆที่หน้าตาอาจจะ มากนะเขาเรียกหน้าแก่สักหน่อยนึงนะคะแล้วก็คนที่มีคู่นะคะหรือมีความรักเข้ามานะคะก็จะได้คู่ที่มีตำหนินิดนึง
หน้าแก่
ผ่านการมีความรักมาแล้วหรือว่าได้คู่ครองที่แบบอาจจะมีปัญหามีรอยร้าวมี ผ่านการ เสียหายมาแล้วมีคู่ควงมาแล้วมีคู่ครองมาแล้วอย่างเงี้ยมันก็แต่ว่าเขาเสียหายมาถ้าเขามาเจอกับเราเขาก็ดีนะคะก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าความเสียหายก็จะพัฒนาสามารถให้เป็นที่ดีหรือว่ามีความยินดีเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ช่วงนี้ด้วยความที่เป็นพินทุบาทคุณก็ต้องระมัดระวังแต่พระเสาร์อยู่ตรงนี้ด้วยมาตรฐานราชาโชคนะคะราชาโชคเราก็จะทิ้งไม่ได้คำว่าราชาโชคก็คือได้มาแบบโชคอย่างพระราชานะคะได้มาแบบง่ายๆสะดวกสบายก็หมายถึงนะคะการที่คุณลงมือลงแรงนะคะ
สมรส
ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะก่อร่างสร้างตัวเริ่มต้นอยากจะได้อสังหาริมทรัพย์อยากจะได้บ้านใหม่อยากจะได้ทรัพย์อะไรใหม่ๆนะคะคุณลงทุนลงแรงมาละ2ปีนะคะจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวนะคะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าราชาโชคหมายความว่าคุณลงทุนลงแรงนะคะอุตสาหะทำเพื่อความด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยความเหนื่อยยากแต่สุดท้ายนะคะสมบัตินั้นของเหล่านั้นก็จะเป็นของคุณวันยังค่ำแต่เพียงแต่ว่าคุณต้องอาจจะผ่านในเรื่องของวิกฤตความเหนื่อยยากความทุกข์ความ อุตสาหะนะคะเพราะว่าทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาทั้งโทษทั้งทุกข์การแบกรับภาระการดูแลบุตรหลานการดูแลลูกน้องบริวารนะคะ ก็ต้องระมัดระวังการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ต้องเริ่มจากความเหนื่อยยากเพราะว่าดาวบาปประเคราะห์เนี่ย ทุกองค์นะคะ จะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อลงมือทำลงแรงทำนะคะถ้าอยู่เฉยๆมาเนี่ย ไม่ใช่บาปประเคราะห์แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องมาในเรื่องของการลงมือเขาเรียกอิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์คือการลงมือกระทำนะคะตอนนี้พระเสาร์อยู่ร่วมและกุมกันกับพระเกศ ดาวพระเกศเนี่ยเป็นดาววุ่นวายเกศอยู่ตรงไหนวุ่นวายตรงนั้นเพราะฉะนั้นคุณก็จะวุ่นวายในเรื่องของบุตรหลาน ลูกน้องคนใต้บังคับบัญชาความรักมีปัญหากับแฟนมีปัญหาสุขภาพอนามัยต้องดูต้องตรวจนะคะเพราะฉะนั้นในเกณฑ์พระเสาร์เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องดูแลมากเป็นพิเศษนิดนึงนะคะเพราะดาวสัมพันธ์จากพระเสาร์เนี่ยเยอะนะคะปัจจุบันเนี่ยเสาร์ร่วมเกตกลุ่มกันอยู่นะคะ ในมุมพิเศษ นะคะในมุมพิเศษคือมุมเล็ง180องศาตอนนี้เสาเล็งกับพระอาทิตย์และพระพุธนะคะอันนี้พระเสาร์เล็งกับพระอาทิตย์คู่ธาตุไฟนะคะส่งผลในเรื่องของความร้อนอกร้อนใจนะคะพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระที่เมื่อสักครู่ได้ให้ความรู้ไปในเรื่องของ เป็นเจ้าเรือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีกรกฎจะทุกข์ใจเรื่องอะไรอีกเรื่องการเงินนะคะเสียเงินกับเรื่องของคู่ครองกับบุตรบริวารการดูแลสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะการที่จะต้องรักษาอนามัยสุขภาพอนามัยเดินทางบ่อย ดาวคู่ธาตุไฟถ้าส่งผลในเรื่องของเรื่องใดเรื่องนั้นจะหมายถึงความร้อนใจ ร้อนอกร้อนใจร้อนที่อยู่นะคะอยู่ไม่ติดที่เดินทางบ่อยเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวเนี่ยนะคะอยู่ร่วมกับพระพุธด้วยนะคะพระพุธก็จะเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะคะเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะของคนราศีกรกฎเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะสหัชชะคือการเดินทาง นะคะการสังคมการสมาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะก่อเกิดในเรื่องของความอะไรคะร้อนอกร้อนใจเดินทางบ่อยคุณก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพอนามัยการเดินทางดูแลในเรื่องของยวดยานพาหนะให้ดีนะคะ ดูแลเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของเงินทองนะคะสุขภาพอนามัยการเริ่มต้นและความรักโดยเฉพาะเน้นในเรื่องของคู่ครองนะคะเพราะว่าเสาเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะคะเสียเงินดูแลสุขภาพคู่ครองก็ได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับพระเสาร์องค์นี้นะคะแต่เกณฑ์พิเศษของพระเสาร์ยังไม่หมดค่ะอาจารย์ค่ะยังมีเกณฑ์พิเศษเกณฑ์3เนี่ยไม่ถึงแต่เกณฑ์10เนี่ยโชคดีหน่อยไปเจอดาวคู่มิตรนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ดาวคู่มิตรเนี่ยคุณวันชอบมากเลยเมื่อมิตรก็ชอบชื่นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่
เมื่อมิตรก็ชอบชื่นนะคะ
ค่ะ
แล้วไปเป็นมิตรกันที่เรือนกระดุมพระด้วยสินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนราศีกรกฎก็จะมีโชคสิคะจะมีโชคกับเพศตรงข้ามได้เงินได้หลักทรัพย์เพราะอยู่ตรงนี้นานเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนร่วมหุ้นการเซ็นสัญญาการทำการเสี่ยงโชคเพราะว่าภพที่5เนี่ยปุตตะการเสี่ยงโชคนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้แน่เลยอาจารย์ค่ะ
การลงทุน เพราะว่ามีดาวคู่มิตรนะคะ
ค่ะเมื่อกี้ดาวคู่มิตรที่อาจารย์บอกไปแล้วแล้วก็เนี่ยไอ้ดาวพระเสาร์กับดาวพระพุธเนี่ยเป็นคู่สมพลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อเล็งกันหรือว่าทับกันนะคะดาวคู่นี้นะคะคู่สมพลเนี่ยก็จะให้คุณใช่ไหมคะอาจารย์เพราะฉะนั้นเสาเนี่ย
ใช่ค่ะ
กับพระพุธนะคะเสาทับพระเคราะห์พุธดุจนั้นฉลกเห็นโชคลาภจะพูนเพน และศัตรูจะอัปราก็ศัตรูจะพ่ายแพ้นะคะแล้วก็จะมีโชคมีลาภเหมือนที่อาจารย์แอนนาท่านบอกมาสักครู่นะคะเนี่ยแล้วก็ดาวส่งเกณฑ์ไปที่ส่งเกณฑ์10ใช่ไหมคะอาจารย์ส่งเกณฑ์10ไปที่ราศี
ใช่ค่ะ สิงห์
สิงห์นะคะกับพระราหูกับพระเสาร์นี่เป็นคู่มิตรนะคะเมื่อมิตรก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะเมื่อมิตรก็ชอบชื่นบ่มีโทษแถลงทันปางปศัตรูสันพระอุบาทวิบัติเข็นโหราศาสตร์ก็พึงพิษกระจ่างจิตวิจารเห็นแห่งเหล่าพระเคราะห์เป็นแลมิตรหมู่อริมาทับถูกพระเคราะห์ใดสุขทุกข์ชบีทา
ก็ชอบชื่น
คุณโทษหรืออาญาก็จะตามฉบับบันนะคะดาวเมื่อทับกันหรือว่าเมื่อเล็งกันหรือว่าเมื่อ ส่งเกณฑ์พิเศษหรือเกณฑ์อะไรก็ตามนะคะเมื่อส่งผลส่งอิทธิพลถึงนะคะดาวนั้นก็จะให้คุณให้โทษแล้วแต่ความหมายและก็ตามเรือนชะตาตามความหมายของดาวนะคะ ดาวพระเสาร์เนี่ยเล็งกับพระอาทิตย์เมื่อสักครู่อาจารย์แอนนาท่านก็บอกแล้วว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับ
เรื่องการเงิน
เรื่องการเงินนะคะเนื่องจากดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระตอนนี้ไปโคจรสถิตอยู่ที่ลาภะนะคะแล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยส่งเกณฑ์ไปที่ไม่ใช่ส่งเกณฑ์นะคะขออภัยค่ะ ดาวพระเสาร์เนี่ยส่งเกณฑ์ไปที่พระพุธซึ่งเป็นคู่สมพลนะคะร วิสุขเทพเจ้าถวยแถลงจันราหูสู่สำแดงเด่นชี้ภูมิครูคู่พลแข็งขานเรียกสมพลนาพุธเสาร์เยี่ยงนี้ยิ่งล้ำกำลังนะคะดาวพระเสาร์กับดาวพระพุธเนี่ยให้คุณนะคะแล้วก็ ดาวพระเสาร์กับดาวพระอาทิตย์ก็ระมัดระวังเรื่องใช้จ่ายเรื่องการเงินสักนิดนะคะเมื่อท่านมีสตินะคะสตังก็จะไม่ออกนะคะ <laughs>
ค่ะ
มีสติรับรองรับประกันนะคะว่าสตังก็ยังอยู่ครบนะคะค่ะเรา ดาวพระเสาร์นี่ยังมีเกณฑ์อะไรอีกคะอาจารย์
ก็มีเกณฑ์10เนี่ยค่ะถึงพระราหูเนี่ยก็จะส่งผลดีๆให้กับคนราศีกรกฎเช่นเรื่องของการเงินการเสี่ยงโชคเพราะว่าภพที่5คือการเสี่ยงโชคการเริ่มต้นนะคะการได้โชคลาภนะคะเพราะว่าเล็งกับเจ้าเรือนการเงินนะคะแล้วเล็งคือในภพลาภะด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็บอกได้มาแต่ว่าได้มาคุณจะรักษาไว้ได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับการพินิจพิจารณาในเรื่องของการใช้จ่ายของคุณแต่ถามว่าคุณก็มีโชคลาภไหมมีโชคลาภแต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเกณฑ์เสียเราก็ต้องว่าไปตามเสียส่วนเกณฑ์ได้เราก็ต้องบอกว่าได้แต่ได้มาเนี่ยก็ต้องพินิจพิจารณาแล้วก็ต้องรอบคอบนะคะก็บอกแล้วดาวอย่างพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์ดาวอย่างพระราหูเป็นดาวโมหะจริตนะคะลุ่มหลงใช้จ่ายหรือว่าอะไรเนี่ยต้องพินิจพิจารณานิดนึงนะคะก็เกณฑ์พิเศษของพระเสาร์เนี่ยเราก็จะแจ้งให้ทราบนะคะตามนี้นะคะ ก็มา
ค่ะ
ถึงค่ะ
ค่ะดาวพระเสาร์นะคะที่ส่งเกณฑ์10ตรงนี้นะคะตามคัมภีร์จักรทีปนีนะคะก็บอกว่าเสาสู่นราศีอสุรินตราหูจักจำนะศัตรูประสิทธิโชคชัยยา ตำนานอันหนึ่งหญิงจรสุ่มประสงค์ปราพบแท่งธนสาตุรัตนขุมทองนะคะก็ให้คุณอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะเราผ่านพ้นไปแล้วเรื่องดาวพระราหูดาวพระเสาร์นะคะตอนนี้เรามาต่อกันที่ดาวพฤหัสบดีนะคะดาวพฤหัสบดีนะคะเป็นดาวสุภเคราะห์นะคะเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ก็ให้คุณนะคะให้ผลทางบุญญฤทธิ์นะคะเป็นดาวผู้ใหญ่ดาวนักวิชาการดาวนักกฎหมายดาวนักบวชนะคะดาวดีนะคะเป็นเทพแห่งเทวดาทั้งหลายดาวพฤหัสบดีนะคะเป็นเจ้าเรือนอรินะคะภพที่6และก็เจ้าเรือนสุภะนะคะภพที่9นะคะ ฉะนั้นตอนนี้ดาวพฤหัสบดีนะคะโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกันนะคะภพสัชชะจะมีผลหรือมีอิทธิพลอย่างไรนั้นนะคะเรามาฟังกันจากท่านอาจารย์สุภัสสรศรีงามอาจารย์เนนาเชิญเลยค่ะอาจารย์
ค่ะก็พฤหัสนะคะเป็น3ของคนราศีกรกฎอยู่ในภพสหัชชะนั่นเองนะคะสหัชชะคือญาติพี่น้องการเดินทางการสังคมการสมาคมการพบปะนะคะการหาประสบการณ์นะคะ ก็คนราศีกรกฎก็จะได้พบปะนะคะได้สัมมนาได้สมาคมกับผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นะคะผู้ที่มีความรู้ผู้ที่มีการศึกษาพระฤหัสบดีเนี่ยเขาทายในเรื่องของปัญญาบริสุทธิ์ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะถ้าในความหมายนะคะพฤหัสบดีเป็นเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมนะคะในเรื่องขององค์ความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเกี่ยวกับเรื่องของพระวัดวาอารามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของดาวของหมอของแพทย์ของนักวิชาการของครูบาอาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นคนราศีกรกฎก็จะได้สังคมสมาคมกับผู้ที่มีความรู้นะคะก็จะได้ติดต่อนะคะได้รับความรู้นะคะได้รับการยกย่องนะคะได้รับชื่อเสียงเกียรติยศนะคะได้รับการยอมรับจากบุคคลทั้งหลายนะคะได้สังคมสมาคมกับคนที่มีความรู้ความสามารถเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะดีเรื่องอะไรดีในเรื่องของชื่อเสียงการสร้างเนื้อสร้างตัวการสร้างหลักปักฐานนะคะ ได้สังคมสมาคมกับญาติพี่น้องนะคะญาติพี่น้องอาจจะมีความรู้นะคะ ไปศึกษาต่อหรือว่าได้สังคมกับญาติพี่น้องเยอะขึ้นแต่คนราศีกรกฎเนี่ยนะคะเมื่อพระพฤหัสเป็น3เนี่ยเขาบอกจะได้ลาภคนยำเกรงนะคะยำเกรงเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของพระฤหัสบดียำเกรงในเรื่องของความรู้นะคะยำเกรงในเรื่องของวิชาชีพในเรื่องของ ศีลธรรมจริยธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีกรกฎเนี่ยถ้าอยู่ในศีลในธรรมประพฤติตนนะคะให้อยู่ในคันลองคองธรรมเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะคะมีชื่อเสียงเกียรติยศนะคะบุคคลรอบข้างเนี่ยนะให้การยกย่องนะคะสนับสนุนช่วยเหลือได้คุณงามความดีได้ความชอบนะคะด้วยมาตรฐานปรเกษตรเนี่ย ก็ต้องบอกว่าต้องทำแบบเพื่อผู้อื่นช่วยเหลือสังคมทำอะไรแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะทำอะไรแบบไม่หวังผลแล้วจะประสบความสำเร็จสำเร็จแบบไหนสำเร็จแบบว่าได้รับด้วยความไม่หวังผลเนี่ยเราจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างเช่นนะคะเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือนำในเรื่องของความรู้นะคะมาช่วยเหลือสังคมนะคะมาช่วยเหลือคนรอบข้างที่ดีนะคะได้สังคมได้สัมมนานะคะเพราะฉะนั้นคน ผู้ใต้บังคับบัญชาคนรอบข้างให้การสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะได้เดินทางได้ศึกษาได้สัมมนาได้รับความรู้นะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะการสร้างเนื้อสร้างตัวของคนราศีกรกฎถือว่าอยู่ในขั้นเกณฑ์ที่ดีนะคะก็ตอนนี้ก็บอกว่าทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะจะสำเร็จในวันข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากดาวเนี่ยสำเร็จแน่นอนนะคะ
ค่ะ
พฤหัสเป็น3เนี่ยก็ถือว่าได้ลาภคนยามเกณฑ์พฤหัสเป็น4เนี่ยเป็นปทุมเกณฑ์เพราะฉะนั้นคุณจะไปสำเร็จปีหน้าเนี่ยได้แน่นอนได้บ้านได้หลักทรัพย์ได้ชื่อเสียงเกียรติยศในเรื่องของคุณงามความดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
เขาเรียกว่าดวงเขาเรียกว่ากำลังจะ
กำลังจะดวง
ดวงดอกหอม
ดอกหอมค่ะ
หอมจริงๆคือชื่อเสียงนะคะ
ค่ะก็หลังจากวันที่6กันยานี้ดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรเข้าอยู่ภพพันธุนะคะภพที่4นะคะพันธุก็ที่อาจารย์นานาบอกเมื่อสักครู่ว่าเป็นเกณฑ์ดอกบัวนะคะเกณฑ์ดอกบัวหอมก็เนี่ยรอยสักครู่อีกวันที่6กันยานี้ดาวพฤหัสบดีนะคะก็จะโคจรเข้าภพพันธุภพที่4นะคะพฤหัสเมื่ออยู่ภพที่4ก็จะให้คุณนะคะอันหนึ่งจันทร์เป็น11แท้แก่ลักษณ์พฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุข3ดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงก็ดาวพฤหัสให้คุณนะคะตอนนี้อยู่ภพที่3ภพที่3ก็ให้คุณนะคะภพที่ 3ก็บอกว่า
ใช่ ให้คุณให้คุณให้คุณ
ดาวพฤหัสเป็น3ดาวพฤหัสเป็น3นะคะตอนนี้ ดาวพฤหัสถึงเป็น3ถึงบุญเพลงกลยำเกรงให้ลาภาก็จะได้ลาภเหมือนกันนะคะอาจารย์ได้ลาภได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือให้ยศให้ตำแหน่งให้การเลื่อนขั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
เลื่อน
เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนนะคะเป็นที่ยอมรับแต่ว่าเป็นเพราะว่าคุณได้ใช้วิชาความรู้นะคะได้สังคมได้สมาคมนะคะได้แสดงผลงาน
ยศ ค่ะ
power ศักยภาพของคุณนั่นเองนะคะ
แต่ก็เหนื่อยนะคะอาจารย์เหนื่อยเหมือนกันเนื่องจากเป็นพระเกษตรเพื่อผู้อื่นต้องทำเพื่อผู้อื่นช่วงระยะนี้นะคะชาวราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสนะคะที่อยู่ราศีกันเนี่ยเป็นพระเกษตรพระเกษตรก็เป็นของผู้อื่นไม่ใช่ของเราช่วงนี้ก็ทำเพื่อผู้อื่นไปก่อนนะคะก่อนที่จะทำเพื่อตัวท่านเองก็หลังจากนี้วันที่6กันยาใช่ไหมคะอาจารย์วันที่6 กันยานะคะดาวพฤหัสก็จะมาให้คุณนะคะให้คุณแบบเกณฑ์ดอกบัว
ค่ะ โอ้ เหนื่อยค่ะใช่ ใช่ ใช่ ผู้อื่น ค่ะ ก็จะ ชื่อเสียง
ดอกบัวหอมนะคะเนื่องจากเป็นปทุมเกณฑ์นะคะท่านก็รออีกสักนิดแล้วกันนะคะวันนี้ก็วันที่11มิถุนายนแล้วค่ะอีกไม่กี่เดือนนะคะก็อีกประมาณ2เดือนนะคะดาวพฤหัสก็จะโคจรไปอยู่ภพพันธุช่วงนั้นท่านก็จะได้ลาภได้เป็นเงินเป็นทองได้เป็น
ดอกบัวหอมนะคะ ค่ะ สร้างเนื้อสร้างตัวใช่ได้หมด
บ้าน สร้างหลักปักฐานนะคะได้ความมั่นคงการศึกษาก็สามารถจะ เรียนในระดับสูงขึ้นได้นะคะ
ใครที่กำลังศึกษาอยู่เนี่ยเกียรตินิยมได้นะปทุมเกณฑ์นะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณจะไปปทุมแล้วได้ปีนั้นคุณก็ต้องแบบศึกษาแล้วก็มุมานะเอาก่อนนะคะ
จบ ได้นะคะ ใช่ค่ะเกณฑ์ดอกบัว ค่อยๆค่ะ ท่านก็ต้องมีความพยายามด้วยนะคะไม่ใช่รอเกณฑ์ดอกบัวอย่างเดียวนะคะ
แล้วก็ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ดาวพฤหัสนี่ให้คุณนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะดาวพฤหัส ให้คุณดาวเสาร์กับดาวราหูนะคะ ถึงแม้จะเป็นพินทุบาทแต่ท่านก็สามารถจะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้นะคะดาวพฤหัสให้คุณดาวเสาร์กับดาวราหูเป็นพินทุบาทชีวิตของมนุษย์เรานะคะก็อาจจะมีทั้งดีและเสียนะคะวนเวียนกันไปนะคะกฎธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นก็
จากพฤหัส ค่ะ ใช่ค่ะ
พวกเราทั้งสองนะคะอาจารย์สุภัสสรศรีงามอาจารย์แอนนานะคะก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวนะคะวันนี้นะคะเวลาหมดแล้วก็หมดเวลาแล้วนะคะ อาจารย์สุภัสสรศรีงามนะคะหรือชื่อเล่นนิกเนมท่านนะคะอาจารย์แอนนานะคะอาจารย์แอนนาแล้วก็ดิฉันนะคะอาจารย์วรรธิดาสงขาวนะคะ และก็ขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะคะของสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้ที่ได้ให้สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมาให้ความรู้มาถ่ายทอดความรู้นะคะและขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่ได้ให้โอกาสแก่ดิฉันอาจารย์วรรธิดาสงขาวได้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการในวันนี้พบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้อาจารย์สุภัสสรศรีงามอาจารย์แอนนาและดิฉันอาจารย์วรรธิดาสงขาวขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงรุ่งเรืองร่ำรวยทุกๆท่านนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ